สวัสดีค่ะ พี่แทมมี่เมจิกทาโร่นะคะ จะมาทำนายและพยากรณ์ดวงประจำปี 2567 ของท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะมาเริ่มต้นดูกันนะคะสำหรับในเดือนมกราคม โอนนกนี่เป็นตัวแทนของการพูด การเจรจา การสื่อสาร การมีข่าวสาร การเจอผู้คนต่างๆมากมาย ดังนั้นนะคะพี่แทมมี่มองแล้วนะคะว่าในเดือนมกราคมเนี่ยคงจะเป็นเดือนแห่งการสังสรรค์โอ้มีเรื่องที่ต้องเจอเพื่อนฝูง การใช้สื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ ใครที่เป็นนักพูด นักขาย พี่แทมมี่มองว่ารายได้ดีนะคะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเป็นโสดแล้วอยากจะมีแฟนนี่ทำยังไงนะ พูดค่ะ ออกสื่อกล้าโปรโมตตัวเองออกสื่อไหมอาจจะเขียนแคปชั่นเล็กๆนะ ว่าแบบโอ้แม่อนุญาตแล้วนะ อะไรประมาณอย่างเงี้ยให้มันดูน่ารักน่ารักนะคะ นี่ก็บอกว่าเป็นเดือนที่ดีแห่งการเริ่มต้นในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาต่างๆ ที่ออกไปในแนวทางที่ดีค่ะ อันนี้ก็บอกว่านะ นกก็เป็นการพูดเนาะเขาบอกว่าขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พี่แทมมี่ก็ดูว่ามีโอกาสได้เหมือนกันที่บางทีคุณจะได้โชคจาก สื่อออนไลน์ แม่นั้นแม่นี้บอกเลขอะไรเนี่ยคุณมีโอกาสได้นะคะ ต่อมาใบที่2นะคะ เดือนกุมภาพันธ์อันนี้ก็เป็นลักษณะของ ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ถือถ้วย ถ้วยเป็นสัญลักษณ์ของ ความสุขกายสบายใจ ไม่ต้องร้อนรนอะไรมากมาย เขานั่งไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเป็นลักษณะของการทำงานพี่แทมมี่ก็มองว่าค่อนข้างจะผ่อนคลายค่ะ หรืออาจจะได้เพื่อนร่วมงานที่เป็นคนที่อ่อนโยนดูน่ารักบุคลิกดี แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยอาจจะยังไม่ตัดสินใจเด็ดขาด รอดูเวลาเหมาะกับการที่คุณจะไป นำเสนออะไรที่มันน่ารักน่ารักอะนะคะ คุยกับเจ้านายก็เขาก็เอ็นดูเราให้งานเรา แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักพี่แทมมี่มองว่ามีคนมาคุย มีคนมาส่อง แต่เขายังไม่กล้าค่ะนะ บางทีเราอาจจะต้องแบบเราไปคุยกับเขาก่อนก็ได้นะ เพราะว่าคนนี้เขาไม่กล้าเราไปแย่เล่นทีเล่นทีจริงเนี่ยคุณก็มีโอกาสเหมือนกันนะ ที่จะเป็นเรื่องของความรักเนาะ ต่อมา ใบที่3อันนี้เดือนมีนาคมแล้ว เราเห็นสุนัขจิ้งจอกคาบไก่นี่คิดว่ายังไงคะในนิทานนะเขาก็มีสุนัขจิ้งจอกนี่ก็จะค่อนข้างเป็นสัตว์ที่เขา มีสติปัญญาเชาว์วัยหรือพูดตรงๆก็คือทำมาหากินเก่ง หรือบางคนก็บอกเจ้าเล่ห์แต่พี่แทมมี่มองว่าเป็นลักษณะของการมีกลยุทธ์พลิกแพลงต่างๆในเรื่องของการทำงานนะการที่สุนัขจิ้งจอกเขาไปหาเหยื่อเนี่ยเขาเอาไปให้ลูกเขา ดังนั้นพี่ทิมมี่ก็เลยมองว่าถ้าเป็นเรื่องของงานคือคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจจะสร้างฐานะก็ได้ อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆในการทำงานนะคะ มีโอกาสจะได้โชคลาภไหม พี่แทมมี่บอกว่าดูแล้วมันเป็นลักษณะโชคลาภที่คุณได้มาจากแบบออกไปแสวงหาไปตรงนู้นตรงนี้ แล้วคุณมีโอกาสได้มานะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการทำบุญเนาะถ้าเป็นเรื่องของสุนัขเนี่ยพี่ ก็มองว่าอาจจะทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของสัตว์จร มูลนิธิสัตว์จรทั้งหลายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอ่ะต่อมานะ อันนี้ก็เป็นชายหนุ่มเหมือนกันรู้สึกว่าอันนี้ชายหนุ่มเป็นถ้วยเนาะใบที่ 4 เดือนเมษายนนะคะ อันนี้คือชายหนุ่มเหมือนกันอยู่ในวัยฉกรรจ์นะคะ ที่เขาถือดาบ ดาบแปลว่าเรื่องของอะไรอะคะ เป็นเรื่องของ ความมุ่งมั่นตั้งใจ ตัวเขาเองเนี่ยตั้งใจสูงนะ เพราะว่าใส่เสื้อสีแดง แต่คุณเห็นหน้าของม้าไหม ม้าเขาไม่ไปด้วยอะคือปกติถ้าเป็นดาบเนี่ยม้าเขาพุ่งไปนี่แสดงว่าเขาโอเค แต่ทีเนี้ยม้านี่คือพาหนะ ม้านี่อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ตัวเขาเองมีความตั้งใจสูง แต่เพื่อนร่วมงานหรือสถานการณ์ที่จะพาเขาไปเนี่ยมันยังไม่ไปถึงจุดนั้นนะคะ ก็เลยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนก็อาจจะเป็นในช่วงของ เทศกาลมันเยอะด้วยนะคะ เมษายนงานก็อาจจะยังไม่เต็มที่แต่คุณเตรียมพร้อมไว้ให้ดี พี่แทมมี่มองว่าในนี้นะคะ ก็ยังถือว่าคุณ 50-50 นะ ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดี ถ้าอยากจะไปขอพรเขาก็บอกเหมือนกันนะคะว่าไปขอพรอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรอะ ม้ามันหมายถึงยานพาหนะ บางคนก็ได้โชคได้ลาภจากเลขรถเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของสัตว์ที่เกี่ยวกับม้าการเดินทางเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถอะไรทั้งหลายลองไปดูเลขตรงนั้นดูอาจจะได้โชคได้ลาภก็ได้อ่ะมาแล้วนะคะ พฤษภาคม ดวงอาทิตย์ขึ้นแน่นอนนะคะ The Sun The Sun คือโชคลาภชื่อเสียงและความสำเร็จที่กำลังเข้ามาหาคุณ เดือนที่แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่ามันยังเหนื่อยๆอยู่รอเวลา แต่พฤษภาคมนี้ดวงเปิดแล้วนะคะ ไปเติมน้ำมันตะเกียงค่ะ ไปให้ค่าไฟฟ้านะคะทำบุญกับวัดกับหน่วยงานราชการต่างๆนะคะ ถ้าเป็นวันอังคารเนี่ยก็กำลังเลข 8 อาจจะแบบ 8 บาท 108 บาท หรืออะไรก็ตามนะคะ อันนี้ก็ต้องถือว่าดี เป็นเดือนที่เดินหน้าขยับได้ดีนะ ชื่อเสียงความสำเร็จค่ะ มาแล้วค่ะมิถุนายน อ๋อ มิถุนายนนี่ก็ต้องถือว่าจากเดือนที่ผ่านมาพฤษภาโอกาสเปิด มิถุนายนนี่ขึ้นตำแหน่งแล้วเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องรอหลังสงกรานต์เนาะ คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยตอนนี้โอเคแล้วนะ เริ่มที่จะมีคนเห็นชื่อเสียงความสำเร็จแล้วก็ไอเดียต่างๆก็ยังผุดขึ้นมา เพียงแต่ถามว่าง่ายไหม ก็ไม่ง่าย ต้องลงทุนลงแรงก่อนนะ ถึงจะได้เงินเข้ามานะคะ อ่ะ ทีนี้ ผ่านไปครึ่งปีแล้วนะคะ มาดูในช่วงของเดือนกรกฎาคม โอ้โห ผู้หญิงที่นั่งอยู่บนก้อนเมฆ เรานึกถึงก้อนเมฆนี่นึกถึงอะไรคะ วิมานเมฆใช่ไหม เมฆเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงไปแบบสถานการณ์เมฆนะไม่อยู่นิ่ง ดังนั้นเมฆเป็นตัวแทนของไอเดียนะ เป็นตัวแทนของความคิดอะไรต่างๆที่มันเยอะแยะ หรือสถานการณ์ถ้าเป็นเมฆนี่ก็ยังไม่แน่นอน นะ แต่คนนี้เขามีความอะไรหยิ่งทะนงนะ นกยูงไง โอ้ฉันลำแพนฉันสวยมาก และสีแดงนี่ผู้หญิงคนนี้เชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างเยอะ ถ้าพี่แทมมี่ประมวลดูนะคะว่าครึ่งปีหลังการเริ่มต้นเนี่ยโปรเจกต์ไอเดียต่างๆนะคะของคุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลา แต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไหม พี่แทมมี่เห็นสีแดง พี่แทมมี่คิดว่าคุณประสบความสำเร็จ เพียงแต่โปรเจกต์ตรงนั้นมันอาจจะเยอะเกินไป คุณอาจจะต้องแบบ มาหาข้อที่ตกผลึกว่าคุณควรจะทำอะไรดีนะคะอันนี้ก็ดีเนาะ บางทีตัวเลขนะคะ ถ้าเป็นเรื่องโชคลาภอ่ะ พี่แทมมี่บอกว่าตัวเลขมันเคลื่อนได้ตลอดเวลา เพราะเมฆมันแปลว่าอะไรที่มันไม่นิ่ง โบราณเขาบอกว่าสมมุติว่าวันนี้คุณจะไปเสี่ยงโชคใช่ไหม แล้วมองดูท้องฟ้าก่อนอะถ้าเป็นลักษณะอะไรที่มันเป็นแบบเลข เมฆที่เป็นก้อนมงคลน่ะ คุณเห็นอะไรล่ะ เป็นรูปสวยๆสัตว์เลี้ยงที่มันแบบดูน่ารัก บางทีเราจินตนาการก้อนเมฆ วันนั้นนะคุณโชคดี หรือท้องฟ้าสดใสเนี่ยคุณโชคดี แต่ถ้าวันนั้นนะคุณโอ้เห็นก้อนเมฆเป็นรูปอะไรจระเข้อย่างเงี้ย โอ้วันนั้นคุณเสี่ยงโชคน่าจะไม่ได้ อะไรประมาณอย่างนี้นะ เป็นเรื่องของการความเชื่อนะ เอาละค่ะ ทีนี้มาถึงเดือนสิงหาคมแล้วนะคะ หลังจากที่เดือนที่แล้วเนาะ จินตนาการเยอะนะคะ นั่งอยู่บนวิมานเมฆนะ คราวนี้เขาบอกว่าเป็นเดือนที่ดีค่ะ คนนี้เขาตั้งใจที่จะไปทำงานนี่แหละ ไปหาปลาไป ทำดำรงชีวิตอะไรของเขาอะ แต่เขาได้โชคฟลุกนะ เขาไปหาปลาแต่โอ้งมไปงมมาได้ทองมาถุงเบ้อเริ่มเลย ความหมายของเขาก็คือในเดือนนี้ ท่านที่เกิดวันอังคารเนาะจะมีโอกาสได้โชคฟลุกๆอะไรก็ตามที่มันเกินกว่าความคาดหมายคำว่าโชคลาภพี่แทมมี่ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคอย่างเดียวนะคะ จู่ๆนะคะมีใครเรียกเราไปทำงานเพราะว่ามีคนหนึ่งเขาทำไม่ได้เขาก็เรียกมาฉุกเฉินเลยเขาเรียกส้มหล่นได้โชคแบบส้มหล่นนะเดือนนี้ต้องถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะคะสำหรับในเดือนสิงหาคมเนาะมีโอกาสได้โชคฟลุกๆนะถ้าพี่แทมมี่เห็นเกี่ยวกับเรื่องของน้ำลองไปปล่อยปลาดูก็ได้นะปล่อยปลาแล้วก็ขอพรขอโชคขอลาภอะไรเงี้ยหรือโชคลาภของคุณอาจจะอยู่จากสถานที่ใกล้น้ำก็ได้ เคล็ดลับของการที่เราจะได้โชคต่อโชคนะบางคนก็บอกว่าถ้าเรามีได้เงินมาที่เป็นลักษณะของฟลุกๆเนี่ยนอกเหนือจากจะแบ่งในเรื่องของการเก็บใช้จ่ายอย่าลืมเอาไปทำบุญทำทานเป็นการต่อดวงนะคะ ทีนี้มาดูซิ กันยายน เห็นช้างไหมคะ ช้างนี่แปลว่าอะไรไหมช้างแปลว่าอะไรที่มันใหญ่ๆโครงการใหญ่ๆช้างแปลว่าการเดินทางช้างแปลว่าอะไรที่ คุณจับโปรเจกต์ใหญ่ๆหรือยานพาหนะคันใหญ่ซื้อรถคันใหม่อะไรก็ได้ เห็นคนเทน้ำนะคะเทน้ำนี่แปลว่าการยักย้ายถ่ายเทการเดินทางไปนู่นมานี่หรือการมีการปรับเปลี่ยนการบริหารเงินก้อนใหญ่ดังนั้นในเดือนนี้พี่แทมมี่ก็เลยมองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางเปลี่ยนแปลงโปรเจกต์ใหญ่ๆหรือใครอาจจะไปมองในเรื่องของการซื้อรถคันใหม่แล้วถ้าซื้อรถคันใหม่เอาเลขทะเบียนนั้นนะคะมาลองเสี่ยงโชคดูหรือโชคลาภของคุณอยู่ใกล้น้ำนะคะหรือในนี้ก็บอกว่าไปทำบุญอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับมูลนิธิที่เกี่ยวกับเรื่องของช้างก็ได้นะคะเป็นการเสริมดวงเสริมโชคเนาะ อ่ะมาและ3 เดือนสุดท้ายของปีเอาเริ่มต้นกันก่อนนะคะในนี้เขาก็บอกว่า ถ้าคุณกำลังยืนอยู่ในทางแยกเนี่ยนะคะในเดือนนี้เขาจะบอกอะไรนะเดือนนี้เดือนตุลาคมนะคะคุณกำลังอยู่ระหว่างการตัดสินใจอะไรในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ถามว่าการตัดสินใจนั้นมันจะไปทางไหนดีให้เรามองไปที่ข้างหน้าข้างหน้าเราเห็นอะไรคะเห็นต้นไม้เขียวที่แบบเขียวแบบโอ้สวยงามมากเลยแล้วก็ยังมีภูเขาสีฟ้าหนทางแม้ยาวไกลแต่เรามีโอกาสที่จะเห็นความสำเร็จไหมคะมันอยู่ระหว่างการตัดสินใจของคุณในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเท่านั้นเองสำหรับเดือนตุลาคมนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่แย่นะคะเพียงแต่ เราก็มองทุกอย่างให้เป็นเรื่องของความเป็นจริงเนาะซ้ายก็ได้ขวาก็ได้แล้วดูเป้าหมายที่ชัดเจนของคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ พฤศจิกายนเป็นยังไงคะ โอ้สีเหลืองมาเลยสีเหลืองแบบคลุมผ้ามาเลยและถือเหรียญด้วยเหรียญนี่แน่นอนใครที่รู้ความหมายของไพ่ทาโร่ก็จะรู้ว่าเป็นเรื่องของการเงินจะประสบความสำเร็จได้ด้วยไอเดียเลิศเลิศเก๋ๆนะคะเพราะว่าสีเหลืองนี่เป็นตัวแทนของเรื่องของจินตนาการสีฟ้านี่ก็ความมั่นคงนะคะเพราะฉะนั้น ผู้หญิงคนนี้เขาขึ้นในตำแหน่งราชินีแล้วเนาะก็แสดงว่าตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณนั้นเติบโตขึ้นหรือมีผู้ใหญ่ที่เป็นลักษณะเป็นผู้หญิงที่จะสนับสนุนถามว่าในเดือนนี้มีโอกาสได้เงินไหมพี่แทมมี่ว่าคุณได้เงินนะคะเงินก้อนซึ่งก็ไม่น้อยเหมือนกันอันนี้เขาบอกว่าถ้าอยากจะไปสายมูก็เป็นลักษณะใครคะผู้หญิง เขาเรียกว่าอะไรนะผู้หญิงที่เท่ๆผู้หญิงที่มีความเป็นนักบริหารผู้หญิงที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อันนั้นก็จะแบบให้โชคให้ลาภเราได้ไปขอพรถ้าพี่แทมมี่ดูก็เป็นสายพระแม่ทั้งหลายเช่นพระแม่ลักษมีเนาะที่ท่านจะโปรยเงินอะไรมาลักษณะแบบนี้นะคะ สุดท้ายไปไหนกันดี เดือนธันวาคมแล้วเนาะส่วนใหญ่เห็นไหมบรรลุเป้าหมายได้ยังคะ เตรียมตัวที่จะโยกย้ายเดินทาง เตรียมตัวที่จะไปท่องเที่ยวแล้ว เป็นการเดินทางที่มีเป้าหมายที่ค่อนข้างจะชัดเจน แล้วเขามีสัมภาระมีรถม้าด้วยอะค่ะ ก็แสดงว่าเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว การไปทำงานที่ใหม่ๆในปีต่อไป หรือในเนี้ย เก็บสัมภาระอะไรไว้ในรถม้าล่ะคะ ก็แสดงว่า สิ่งที่เขาทำมาทั้งปีเนี่ยมันประสบความสำเร็จ ก็เลยทำให้เขามีแบบเสบียงมีอะไรต่างๆมากมาย ก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ดีนะคะสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารค่ะ